สวัสดีครับ พวกเรานะครับจาก Premier Product นะครับ วันนี้นะครับพวกเราก็มาเปิดบูธนะครับ เกี่ยวกับตัวพลังงานสะอาดนะครับ วันนี้นะครับตัว Premier Product นะครับ เราดำเนินธุรกิจไปนะครับ ในรูปแบบของตัวระบบพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ เปลี่ยนแสงอาทิตย์เป็นพลังงานนะครับ เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มงานบ้านพักอาศัยนะครับ กลุ่มโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ หรือว่าเป็นอุตสาหกรรมขนาดเล็กขนาดใหญ่นะครับ ได้หมดเลยนะครับ ซึ่งตัวพลังงานโซลาร์เซลล์ของเรานะครับ เป็นตัวพลังงานทางเลือกนะครับ ที่ปัจจุบันเนี่ยมีความนิยมเป็นอย่างมาก ทั้งในรูปแบบการลงทุนหรือเป็น private PPA นะครับ แล้วก็ตัวบริษัทพรีเมียร์ของเรานะครับ รับติดตั้งแบบครบวงจรให้คำปรึกษาฟรีนะครับช่วย consult ลูกค้านะครับ ตั้งแต่ day one เลยนะครับ ว่าทำไมลูกค้าถึงควรลงทุนในระบบโซลาร์เซลล์ข้อดีข้อเสียหรือความเหมาะสมของทางลูกค้านะครับ ว่าลูกค้าเนี่ยเหมาะสมกับตัวระบบโซลาร์เซลล์หรือเปล่านะครับ ซึ่งเราก็ดูแลเป็นระบบทางครบวงจรเลยนะครับ ตั้งแต่ออกแบบการติดตั้งเองนะครับ หรือว่ารูปแบบการขายสินค้าสำหรับกลุ่มลูกค้าที่จะต้องการซื้อสินค้าของเราเนี่ยไปใช้งานติดตั้งเองสำหรับผู้ที่มีความสามารถอยู่แล้วในการติดตั้งครับ